ดีครับ
วันนี้ครับตากล้องเรายืนถ่ายครับ
นี้ ว่าวันที่1แม็กกี้จะเดินได้แล้วก็เลยพยายามลุกๆนั่งๆลุกนานก็ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเริ่มยืนได้แล้ว ลุกนานก็ไม่ได้เพราะว่า เวียนหัวแล้วก็ เหมือนขาล่างอะค่ะท่อนล่างเนี้ย มัน ไม่ค่อยมีแรง
มันโคตรเยอะลูก หั่นเล็กไปว่ะ
ว่าเมื่อวานลองยืนครั้งแรกแล้วก็ให้ป้าโอจับไว้ เป็นเจ็บๆหัวเข่าตรงรอยผ่าตรงนี้ มันจะไปทำรังในนี่
ไม่หรอกเดี๋ยวมันก็ออกไปที่เป็นดินอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวจะมาดูแน่นไปหมดตอนนี้ แน่นทุกอนู
เธอทำชิ้นเล็กไปหรือเปล่า เขาชอบมากเลยค่ะป้าโอนี้บวชฟักทอง
ชิ้นเล็กไปเหรอวะ มันก็หนามันแข็ง
แต่เมื่อกี้ชิมได้แต่ก็ ไม่ค่อยกิน
เขาบอกต้มกี่นาทีอ่ะ
ต้มจนสุกอ่ะ
โอ้โห
แล้วค่อยใส่นี่รอไว้
แล้วก็ปล่อยไว้งี้เราชิมน้ำเพื่อความอร่อย
ค่ะ ได้ใจบ่ เป็นไง
อร่อยอยู่ อร่อยกว่าซื้อเขากิน
อุ้ยหอมอ่ะ
หรอ
มัน แปลว่าตอนนั้นที่ป้าโอทำ
อ๋อไม่ใช่
กล้วยบวชชีสงสัยเขาใส่น้ำ
น้อย
น้อยมันก็เลยเป็นกะทิข้น
มันข้น
แล้วค่ะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะสวัสดีค่ะ